จอเล็กพกพาได้แถม touch screen ได้ด้วย สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแพรก็จะมารีวิวจอ AOC รุ่น 16T2 ตัวนี้นะคะ ที่พกออกไปข้างนอกก็ได้เพราะว่ามันเบามากแถมยัง touch screen ได้ด้วยนะคะ หน้าจอของเขาเนี่ยมีขนาด 15.6 นิ้วนะคะ จอเป็น IPS มีความละเอียดอยู่ที่ 1920 คูณ 1080 นะคะ สามารถ touch screen ได้และที่สำคัญมีลำโพงในตัวด้วย สามารถพกออกไปข้างนอกทำงานนอกสถานที่เนี่ยก็ได้นะคะ เผื่อใครเนี่ยจะไป present งานข้างนอกเนี่ยตัวนี้ถือว่าเหมาะเลยนะคะ ต่อมาในเรื่องของการเชื่อมต่อนะคะ ถ้าหากใครอยากจะ touch screen นะคะ ต้องเชื่อมต่อกับ Type C เท่านั้นนะคะ แต่ถ้าเสียบ HDMI เนี่ยหน้าจอก็จะ touch screen ไม่ได้นะคะ เรามาดูในเรื่องของพอร์ตการเชื่อมต่อกันบ้างนะคะ พอร์ตการเชื่อมต่อที่เขาให้มาในด้านซ้ายนะคะ เขาจะมี Type A แล้วก็ Type C มาให้ 2 พอร์ตนะคะ แล้วก็ด้านขวาเขาก็จะมีปุ่มเปิดปิดมาให้ มีปุ่มตั้งค่าแสงหรือว่าตั้งค่าอะไรแบบนี้มาให้ แล้วก็พอร์ต Type C อีก 1 พอร์ตนะคะ ใครที่แบบอยากจะตั้งแนวนอนเนี่ยก็ตั้งได้แบบนี้เลย ตัวฐานตั้งของเขาเป็นแม่เหล็กแบบนี้เลยค่ะ แบบนี้เลย หรือว่าจะตั้งเป็น
แนวตั้ง
เนี่ยก็ได้อีกเช่นกันค่ะ แบบนี้นี่เลย เดี๋ยวแพรนะคะจะไปเชื่อมต่อให้ทุกคนได้เห็นกันว่าเชื่อมต่อแล้วเนี่ย touch screen ไหลลื่นขนาดไหนจอสีสวยไหมไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะแพรก็ได้ทำการต่อจอเป็นที่เรียบร้อยนะคะ โดยการแพรเนี่ยต่อจอเป็น Type C to Type C นะคะ เพื่อที่จะ touch screen ได้แบบนี้เลย บอกเลยว่าลื่นมือมากๆเป็นไปตามนิ้วมือเลยนะคะ ทุกคน คือเขาไม่มีความ lag ไม่มีความอะไรเลยนะคะ ที่แพรรู้สึกนะแบบเป็นไปตามนิ้วมือมากๆ ต่อมานะคะแพรก็จะสรุปจุดเด่นของเจ้าจอมอนิเตอร์ AOC 16T2 ตัวนี้นะคะ ที่แพรชอบจุดเด่นอย่างแรกของเขาเลยคือน้ำหนักเบามากพกออกไปข้างนอกก็คือได้เลยนะคะ และที่สำคัญเนี่ยยัง touch screen ได้อีกด้วยนะคะ เขาเนี่ยมีพอร์ตมาให้เราเชื่อมต่อทั้ง 2 พอร์ตเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น VGA หรือว่า HDMI นะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ เขายังมีฟีเจอร์ถนอมสายตาให้เราอีกด้วย เราจะเล่นนานแค่ไหนไม่อ่อนล้าแต่ก็เล่นนานๆก็ไม่ดีนะคะ แล้วก็อีกจุดเด่นหนึ่งนะคะ เขามี Auto Pilot นะคะ ไม่ว่าเราจะปรับโหมดเป็นแนวตั้งแนวนอนเนี่ย หน้าจอก็จะปรับตามเราไปด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ เขารองรับการติดตั้ง VESA ด้วยนะคะ รวมตัวยืดอะแดปเตอร์ให้อีกด้วยค่ะ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วก็อยากทราบแล้วใช่ไหมคะว่าเจ้าน้องตัวนี้เนี่ยราคาเท่าไหร่ ตัวนี้นะคะราคาอยู่ที่ 8,190 บาทบอกเลยว่าคุ้มมากๆ คือการที่เรามีจอมอนิเตอร์ดีๆสักตัวเนี่ยออกไป present งานกับลูกค้าเนี่ยแพรรู้สึกว่ามันทำให้เราดูมีความ performance มากขึ้น หรือว่าเราเนี่ยดูมีความใส่ใจกับงานที่เราจะ present ออกไปด้วยค่ะ ใครที่กำลังอยากจะได้จอมอนิเตอร์บอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งตัวเลือกที่ดีเลยนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะกับการรีวิวจอมอนิเตอร์ AOC 16T2 ตัวนี้นะคะ ต่อไปนะคะแพทก็จะมีจออีกหนึ่งรุ่นนะคะจากอีกหนึ่งแบรนด์นะคะ มาให้ทุกคนได้ทราบกันค่ะ จอใหญ่สีสวยประหยัดพลังงานและที่สำคัญมีโหมดถนอมสายตาด้วย จอมอนิเตอร์จากแบรนด์ Philips ตัวนี้นะคะ ที่ทุกคนได้เห็นอยู่ หน้าจอของเขานะคะเป็น LED IPS นะคะ จอกว้างสีสวย และก็ที่สำคัญมีความคมชัดมากๆเลยนะคะ จอแสดงผลนะคะเป็นแบบ Full HD 16:9 นะคะ ความละเอียดภาพของเขาเนี่ยอยู่ที่ 1920 คูณ 1080 มีความละเอียดและชัดมากๆ เจ้าตัวนี้นะคะยังมี Smart Contrast ให้อีกด้วยนะคือให้ความละเอียดในเรื่องของสีดำได้ดำสนิทมากๆเลยนะคะ เขาเนี่ยจะวิเคราะห์ในเรื่องของวิดีโอ แล้วก็เนื้อหาที่เรากำลังรับชมอยู่ เพื่อปรับสีนะคะ ให้มีความสมดุลมากขึ้นให้เราเนี่ยดูภาพที่สวยงามมากขึ้นค่ะ และเขานะคะยังมี Smart Image นะคะ ให้ความเหมาะสมในเรื่องของประสิทธิภาพของภาพแล้วก็วิดีโอที่เรากำลังรับชมอยู่ด้วยค่ะ แล้วก็หากใครนะคะที่ชอบเล่นเกมนานๆ หรือว่าจ้องจอนานๆ หรือว่าทำงานนานๆ อะไรอย่างนี้นะคะ เขาก็มีโหมดประหยัดพลังงานอีกด้วยนะคะทำให้ช่วยประหยัดพลังงานมากๆเลยค่ะ ช่วงนี้นะคะก็ยังเป็นช่วงที่เรางานเยอะกันอยู่ เอ๊ะ หรือว่ามันเยอะทุกช่วงนะ ก็ใครนะคะที่แบบจ้องจอนานๆ หรือว่าทำงานเยอะจ้องเล่นเกมนานๆเนี่ยก็มีอาการเมื่อยล้าตาใช่ไหมคะ จอ Philips ตัวนี้นะคะเขามีระบบนะคะลดการอ่อนล้าของสายตาอีกด้วย ด้วยเทคโนโลยีปราศจากการสั่นไหวนะคะนั่นก็คือเขาจะควบคุมแสงหน้าจอนะคะ LED backlit เนี่ยใครนะคะที่ชมแล้วรู้สึกว่ามีการสั่นไหวบนหน้าจอเนี่ยจะทำให้เกิดการล้าของตานะคะ เทคโนโลยีตัวนี้นะคะก็จะมาลดอาการสั่นไหวนะคะ ควบคุมแสงสว่างเพื่อให้เรารับชมวิดีโอเนี่ยได้นานยิ่งขึ้น แล้วก็สบายตามากยิ่งขึ้นค่ะ และเขาก็ยังมาพร้อมโหมดกับ Low Blue นะคะ ในเรื่องของถนอมสายตาอีกด้วย ต่อมานะคะเรามาดูในเรื่องของพอร์ตการเชื่อมต่อกันบ้างนะคะ เขามีพอร์ตเชื่อมต่อมาให้ทั้งหมด 2 พอร์ตนะคะ นั่นคือ HDMI แล้วก็ VGA นะคะ แต่แพ้ก็แนะนำนะ ถ้าใครอยากได้ภาพสีสวยๆ วิดีโอสวยๆ เล่นเกมสวยๆ อะไรแบบนี้เนี่ย เชื่อมต่อแบบ HDMI ดีกว่าค่ะ ต่อมานะคะแพ้ก็จะมาสรุปจุดเด่นของเจ้าจอมอนิเตอร์แบรนด์ Philips ตัวนี้นะคะหนึ่งเลยนะคะ จอของเขาเป็นแบบ Full HD นะคะ ภาพเนี่ยมีความละเอียดคมชัดมากๆ แล้วก็มาพร้อมกับเทคโนโลยีแสดงผล IPS นะคะ ภาพเนี่ยสีสันสดใสมากๆ ต่อมานะคะเขาก็มี Adaptive Sync นะคะ ในเรื่องของการแสดงวิดีโอที่ไหลลื่น และอีกหนึ่งจุดเด่นนะคะ เขามีโหมด Low Blue เพื่อถนอมสายตาอีกด้วย แล้วก็ยังมี Flicker Free เป็นโหมดที่ลดการอ่อนล้าของสายตาของเราด้วยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเขามีรูรองรับสำหรับการติดกับผนังด้วยนะคะ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วก็อยากจะทราบแล้วใช่ไหมคะว่าเจ้าจอตัวนี้เนี่ยราคาเท่าไหร่ ตัวนี้นะคะราคา 4,500 บาท บอกเลยว่าคุ้มมากๆ แล้วก็ดีมากๆ ใครที่แบบจะเอาไปเล่นเกมหรือทำงานเนี่ยตัวนี้เนี่ยเหมาะเลยค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะกับการรีวิวจอทั้ง 2 รุ่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็น AOC ที่แบบ touch screen ได้นะคะ รวมไปถึงพกพาออกไปข้างนอกได้ แล้วก็จอมอนิเตอร์จากแบรนด์ Philips ตัวนี้นะคะ ใครชอบตัวไหนรุ่นไหนเนี่ยสามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้ หรือว่าใครกำลังใช้เจ้า 2 ตัวนี้อยู่นะคะ คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ หรือถ้าใครที่สนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่
www.speedcom.co.th.
ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ หากใครนะคะอยากให้แพรเอาตัวไหนมาพูดคุยกันเนี่ยสามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ